One, two, three, come on!
ให้ดูกันชัดๆนะคะ หลักเขตของแปลง A7 ค่ะจะเริ่มบริเวณธงสีฟ้านะคะตรงต้นไม้นั่นนะคะ นี่ค่ะ แปลงนี้นะคะหน้ากว้างติดกับถนนวงเวียนนะคะขนาดกว้างถึง30 เมตรนะคะ กว้างตั้งแต่ เสาที่ให้ดูนะคะมาจนถึงเสานี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ บริเวณเสาปูนนะคะเราจะเขียนไว้เลยว่าเป็นหลักเขตของแปลงใดนั่นเองแปลงนี้ A7 นะคะ อย่างที่บอกว่ากว้าง กว่า30 เมตรนะคะแปลงนี้ นี่คือบรรยากาศพื้นที่จริงนะคะ ไปค่ะเข้าไปดูกันในแปลงค่ะ เดี๋ยวจะพาดูนะคะ แปลง A7 แปลงนี้นะคะจะเห็นได้ว่า มี เขตนะคะติดต่อกับแปลง A8 นะคะซึ่งจะเห็นชัดหน่อยเพราะว่ามี เชือกนะคะกั้นอยู่ตรงนั้นนะคะ แปลง A7 อยู่ระหว่างแปลง A8 นะคะ ลูกค้าที่สนใจเข้ามาชมนะคะเราก็จะพาทุกท่านเข้ามาดูในพื้นที่แบบนี้แหละค่ะ ที่ดินขนาด1ไร่นะคะทำได้หลากหลายอย่างมากๆและที่สำคัญนะคะ ถ้าหากท่านต้องการบ้านสวนเกษตรนะคะซึ่งเป็นบ้านสวนที่พรีเมียมนะคะอยู่ไม่ไกลกรุงเทพก็คลอง14เราเนี่ยแหละค่ะอยู่ระหว่างรอยต่อของคลอง13จังหวัดปทุมธานีนะคะไปจนถึง ข้ามมานิดเดียวค่ะมาข้ามมาถึง คลอง14นะคะเขตองครักษ์เลยแล้วก็บรรยากาศเขียวๆด้านหลังที่ท่านเห็นนะคะ ตรงนี้ก็ไม่ติดใครเช่นเดียวกันค่ะ ที่ดินของเราต้องบอกว่าสวยจริงๆนะคะเราคัดสรรมาให้ทุกท่านนะคะได้จับจองเป็นเจ้าของกันได้ง่ายๆค่ะ นี่ค่ะ นี่คือหลักเขตของแปลง A7 นะคะ หลักเขตท้ายแปลงอยู่บริเวณธงสีฟ้าค่ะ ยาวไปจนถึงธงสีฟ้าอีกด้านหนึ่งนะคะกว้างประมาณ30เมตรค่ะแล้วก็ความลึกประมาณ60เมตรนะคะ บรรยากาศโดยทั่วโครงการของเราอะค่ะ แปลงนี้นะคะอย่างที่บอกหันหน้าไปทางทิศตะวันตกค่ะ หันหน้าไปทางวงเวียนของเรานะคะ โปรโมชั่นดีๆนะคะสำหรับแปลง A7 ดาวเพียง 50,000 บาทค่ะ สดผ่อนได้ทุกเงื่อนไข แล้วก็ถ้าสนใจผ่อนนะคะ ผ่อนได้ถึง 5 ปีกับเจ้าของโดยตรง มั่นใจได้ค่ะ เรามีสำนักงานที่ตั้งเป็นหลักแหล่งนะคะ อยู่ที่คลอง10หนองเสือนะคะ สนใจติดต่อ 0822310442 ติดต่อชุติมาค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ